สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็น้องขวัญ Family นะคะ ขอฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ฝนจะตก ฝนก็ตกนะคะ ตอนนี้แม่แม่ เอฟ ซี ก็เหมาจะเหมาที่วังทะลุดีเหมาอาหารให้ช้างก็หมดแล้วนะคะ ที่บริเวณ วังทะลุนะคะ ฝนตกค่ะก็เลยมีแม่แม่ เอฟ ซี ขมเหมานะคะ บริเวณวังทะลุค่ะ ช้างก็ต่างคนต่างรีบกินเพราะว่าจะได้รีบเดินกลับบ้านนะคะ น้องขวัญเอาเลยขวัญหยิบแล้วขวัญ ไหนคุณยายบัวลอยหมดแล้วหรือยังคะ ยาย โอ้ยายเหลือเยอะเลย แจกลูกๆกินบ้างยาย สวยแล้วขวัญสวยแล้วยกมือไหว้แม่ เอฟ ซี แล้วเออ หยุดอาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่
น้องมาตานนน้องมาตานน
ขอควานเอาไปให้น้องขวัญด้วยนะ น้องขวัญ คนเปียกควานช้างก็พากันหนาวนะคะ ต่างคนต่างให้ช้างรีบกินจะได้รีบกลับกลับบ้านนะคะ ไปมงคลนะคะ อันนั้น ช้างกินแล้วก็พากันเก็บนะคะ ดูสิน่ารักมากเลยนะคะ บัวลอย คุณยาย ยายเก็บกินขนม <laughs> ยาย คนก็กินหมดแล้ว ยายเก็บกินอะไร ยายจ๋า อร่อยยับเลยยาย
ท่านใดไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามอย่าน้อยใจเด้อ
<laughs> ยายบัวลอยชูงวงขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณขอบคุณพี่แอนนะขอบคุณคุณพี่
ขอบคุณแล้วขวัญขอบคุณก็แล้วลูก
ขอบคุณคุณพี่จุฑามาศขอบคุณคุณพี่ทิติวานนะขอบคุณคุณแม่ปราณี ขอบคุณพี่แด
<laughs> สวยๆมากเลยนะคะน่ารักมาก
ง ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะขอบคุณคุณแม่น้องหนึ่งด้วยค่ะเด้อขอบคุณคุณป้านงยาว
ช้างวังทะลุนะคะ
นะขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณพี่วิจิตา นะขอบคุณเป็นอย่างสูงอ่ะขอบคุณแม่แม่ FC หน่อยแล้วจะได้กลับบ้านลูก
ขวัญก็ ยกมือไหว้เหมือนกันนะคะกวางนะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ พังน้อง ช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะ
ลงมาอีกรอบหนึ่งนะท่านใดไม่ได้รับคะแนนนะก็ไปติดต่อได้ที่กอง
รีบกลับเลยค่ะ ต่างคนต่างรีบแล้วนะคะ คุณยายไปแล้วยาย ยาย
อยู่ไหนฮะ
โชคดีนะคะขวัญ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ